สวัสดีค่ะ คนที่เกิดวันจันทร์ทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาดูลักษณะพิเศษของคนที่เกิดวันจันทร์กันนะคะ ว่าจะมีความแตกต่างจากวันอื่นอย่างไรบ้างนะคะ รูปร่างหน้าตาความคิดความอ่าน อุปนิสัยพื้นฐานนะคะ มาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวท้ายคลิปนะคะ จะมาพูดถึงคนที่เกิดวันจันทร์ในแต่ละราศีนะคะ เมษนะคะ เมษพฤษภเมถุนนะคะ แต่ว่าต้นคลิปเนี่ยเรามาดูรูปร่างหน้าตาโดยรวมพื้นฐานโดยรวมกันก่อนนะคะ รูปร่างของคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยมักจะรูปร่างไม่ค่อยสูงเด็กถือถ้วยขึ้นมาเลยนะคะ เป็นคนเรียบๆง่ายๆ รูปร่างนะคะจะออกไปทางผอมบางหรือว่าสมส่วนซะมากกว่านะคะ ไม่ได้เป็นคนแบบว่าแขนขายาวแบบเก้งก้างนะคะ สมส่วนนะ เป็นคนที่ดูนุ่มนวลแล้วก็อ่อนโยนจากภายนอกที่คนอื่นมองคุณเข้าไปนะ ผิวพรรณนะคะ มักจะขาวติดขาว จะขาวเหลืองนะคะ หรือว่าขาวชมพูได้แต่ว่าจะไม่ค่อยขาวแดงๆนะนะคะ ออกไปทางแดงหรือว่าคล้ำเนี่ยจะไม่ใช่นะคะ เป็นคนที่มีเนื้อผิวเนียนแบบละเอียดอาจจะด้วยว่าดาวจันทร์มีความสัมพันธ์กับธาตุน้ำนะคะ ใบหน้ารูปไข่นะคะ ต่อให้คุณจะมีสันกรามสันจมูกหรือว่าโหนกแก้มที่จะชัดเจนเนี่ย แต่โดยภาพรวมใบหน้าเนี่ยมักจะเป็นรูปไข่แล้วก็ได้รูปนะคะ หน้าผากมนๆนะคะ แววตาเนี่ยจะละมุนคือไม่ได้เป็นคนที่มีแววตาแบบดุดันหรือว่าขี้เหวี่ยง แววตาแบบเวียงๆหรือว่าแววตาดุเนี่ยไม่ใช่เลยนะคะ รอยยิ้มต่อให้คุณคนที่เกิดวันจันทร์คุณจะไม่ยิ้ม แต่ว่าคุณก็จะมีความหวานอยู่บนใบหน้า แต่อลิสบอกก่อนนะ อันนี้เฉพาะคนเกิดวันจันทร์นะคะ เพราะฉะนั้นนะเดี๋ยวจะมาลงว่าถ้าคุณเป็นคนเกิดวันจันทร์แต่ราศีเมษหรือว่าพิจิกสายตาคุณก็อาจจะมีความเหวี่ยงอยู่ในนั้นนิดนึงนะคะ มีความมุทะลุดุดันนิดนึง แต่ถ้าสมมุติว่าคุณเป็นคนที่เกิดวันจันทร์แล้วราศีมีนหรือกรกฎเนี่ย โอ้ยคุณก็จะหวานนะคะ มากเป็นพิเศษเลยนะคะ เขาบอกหวานแบบในตาแบบมันจะมีน้ำกลิ้งอยู่ในตานะคะ เป็นคนที่ แววตาอ่อนโยนค่ะนะคะ เป็นคนที่ละมุนละมุนน่ะ ละเมียดละไมนะคะ ดูสงบดูเรียบร้อย บางครั้งเนี่ย ชาวคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยออกจะแนวขี้อายซะด้วยซ้ำนะคะ เป็นคนทำอะไรไม่ว่องไวนะคะแต่ถ้าคุณเป็นคนเกิดวันจันทร์ราศีสิงห์เนี่ยก็อาจจะไวมากกว่าจันทร์ทั่วไปนะคะ เป็นคนไม่กระโดกกระเดกนะนะคะ รักษาระมัดระวังนะคะ ในคำพูดคำจากริยาท่าทางนะคะ เป็นคนที่มีกาลเทศะ มีเสน่ห์แบบธรรมชาตินะคะ อืม แล้วก็เป็นคนไม่ค่อยประดิษฐ์อะไรนะ คนเกิดวันจันทร์นะคะ จะน่ารักนะคะ จะดูค่อนข้างแบบดูดีดูน่ารักโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ จะผู้หญิงผู้ชายได้นะ อุปนิสัยนะคะโอ้ยไพ่คทาขึ้นมาหนึ่งคทาสองคทาเลย เด็กถือถ้วยเนี่ยขึ้นมาใบแรกเลย เด็กถือถ้วยอุปนิสัยเด่นเลยนะ เป็นคนที่ชิลๆนะคะ เป็นคนรักธรรมชาติ เป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวแนวธรรมชาติ ไม่ค่อยชอบไปอยู่ในคนเยอะๆนะคะ ชอบสัตว์เลี้ยง ชอบสายน้ำแสงแดดสายลม ทะเลภูเขาน้ำตกอะไรพวกนี้นะคะ เป็นคนที่ง่ายๆ ไม่ค่อยเรื่องเยอะเรื่องมากสักเท่าไหร่นะคะ เป็นคนที่ชอบวางแผนให้กับชีวิตด้วยเนี่ยหนึ่งคทากับสองคทาขึ้นมานะคะ เปิดโลกกว้าง เรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอนะคะ อุปนิสัยพื้นฐานของคนที่เกิดวันจันทร์เลยนะ เป็นคนที่มีจิตใจค่อนข้างที่จะละเอียดเนี่ย เด็กถือถ้วยนะ บ่งบอกทุกอย่างเลยนะคะ ไพ่ใบแรกขึ้นมาด้วย เกิดวันจันทร์ด้วย เป็นคนที่มีจิตใจละเอียดอ่อนนะคะ ถือถ้วยคือธาตุน้ำนะ แล้วดาวจันทร์ก็คือธาตุน้ำเช่นเดียวกันนะคะ มีจิตใจละเอียดอ่อน อ่อนไหว ช่างคิด ช่างจำนะคะ รักสงบ แล้วก็ไม่ชอบความวุ่นวายสักเท่าไหร่ คนเยอะๆไปในที่ที่มันแบบจอกแจกจอแจวุ่นวายเนี่ย อาจจะไม่ค่อยชอบนะคะ มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นสูงนะ เป็นคนใจดีนะคะ เป็นคนมีน้ำใจ แล้วก็มักจะเป็นที่พึ่งของคนรอบข้างได้เป็นอย่างดีเลยนะคะจนบางครั้งเนี่ยตัวเองมา ผิดหวังซะเองนะคะ เพราะความที่ไว้ใจคนอื่นมากซะจนเกินไป คนอื่นเนี่ยมาไหว้วานอะไร คนเกิดวันจันทร์นะ คุณก็มักจะไม่ค่อยปฏิเสธเท่าไหร่ แต่อย่างที่บอกเลยนะ บางทีดูดวงนะคะ จะดูแบบฉันเกิดราศีนี้อย่างเดียวแล้วมันจะแม่นที่สุด มันเป็นไปไม่ได้นะคะ จะต้องดูลัคนาด้วยนะคะ หรือว่าใครที่บอกว่าดูลัคนาอย่างเดียวแล้วมันจะแม่นสุดๆนะคะ มันก็เป็นไปไม่ได้อีกนะ บางทีวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสดูประกอบกันด้วยนะคะ หรือว่าวันที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะ มันจะต้องดูประกอบกันด้วยเช่นเดียวกันค่ะนะคะ บางครั้งเนี่ยจนคนเกิดวันจันทร์อาจจะเป็นคนตัดสินใจไม่ค่อยเด็ดขาดสักเท่าไหร่ มีความลังเลนะคะ จะคิดถึงคนอื่นก่อนตัวเองอยู่เสมอเนี่ย จนบางครั้งเนี่ยมันมาทำความเดือดร้อนให้กับตัวเองเลยด้วยซ้ำนะคะ พลังงานที่ขึ้นมาสามใบเนี่ยคิดถึงวางแผนให้กับคนอื่นก่อนนะคะ เอ่อ แล้วตัวเองมาทีหลังจนบางครั้งเนี่ยเป็นไพ่ Tower นะคะ มีความ คือมีข้อผิดพลาดในชีวิตของตัวเอง หรือว่าบางทีตัดสินใจช้าจนเกินไปนะคะ จนขาดโอกาสใหม่ๆนะคะ ที่เข้ามาในชีวิตค่ะ เก็บความรู้สึกเก่งนะคะ คนเกิดวันจันทร์เนี่ยไม่ค่อยที่จะเปิดเผยเนี่ย เพราะไม่ค่อยที่จะเปิดเผยนะคะ ก้าวไม้เท้าขึ้นมาเลยนะคะ เป็นคนอดทน เห็นเกิดวันจันทร์นิ่มนวลอย่างนี้นะ โอ้โห แต่อดทนสุดๆเลยนะคะ เวลามีอะไรไม่พอใจเนี่ยจะไม่ค่อยแสดงออกมาตรงๆ แม้แต่สีหน้าเนี่ย คนจะเห็นวันจันทร์เนี่ย ด้วยสีหน้าที่แบบไม่ใช่มุทะลุดุดัน หรือว่าโกรธเกรี้ยวนะคะ หรือว่าเกรี้ยวกราด หรือว่าโผงผางแบบนั้นนะไม่ใช่ เป็นคนอดทนสุดๆเนี่ย เก็บความรู้สึกนะคะ ก้าวไม้เท้า คือบางทีฉันก็ถอยจนหลังชนฝาแล้วนะ แต่ก็ยังถอยได้อีกนะคะ เออ คือมีความอดทนนั่นเองนะคะ เวลาก้าวไม้เท้าขึ้นมา รักครอบครัวสูงมากๆเลยคนเกิดวันจันทร์นะ ยึดถือความถูกต้องในความสัมพันธ์นะคะ เราก็เวลาที่ผูกพันกับใครเนี่ย ผูกพันมากๆนะคะ หรือว่าบางทีคุณอาจจะคิดว่าเวลาคุณผิดหวังมาครั้งหนึ่งเนี่ยนะ ฉันไม่สามารถที่จะเริ่มต้นความรักใหม่ให้กับใครอีกได้แล้วนะคะ คือใช้เวลาในการฮีลใจนะคะ ในการ move on เนี่ย ค่อนข้างที่จะยากนะ มีไพ่สี่ไม้เท้าขึ้นมานะ เป็นคนที่ให้ความสำคัญกับครอบครัวนะคะ เกี่ยวกับความรัก เกี่ยวกับพิธีแต่งงานนะคะ บางคนไม่ได้จำเป็นต้องเป็นพิธีใหญ่นะ แต่ว่าอยากได้ความชัดเจนในความสัมพันธ์ เป็นคนที่โรแมนติกนะคะ ในความรักความสัมพันธ์เนี่ย ไพ่สี่คทาขึ้นมาค่ะ เป็นไพ่เกี่ยวกับพิธีแต่งงาน ความมีความรักที่สมบูรณ์แบบ ความโรแมนติก ผิดหวังมาครั้งหนึ่งเนี่ย โอ้โหนะคะ กว่าจะเริ่มต้นใหม่ได้เนี่ย เจ็บเจียนตายกันเลยทีเดียวนะคะ เป็นคนมีจินตนาการในความรักสูงมากๆ จนบางครั้งเนี่ยนะ คุณจะชอบคิดฝันถึงแบบซีนว่า เฮ้ย ถ้าฉันมีแฟน ฉันจะต้องทำอย่างนี้กับแฟนฉันนะคะ ถ้ามีพิธีแต่งงาน ฉันอยากให้แฟนทำอย่างนี้กับฉัน หรือว่ามีพิธีตรงนู้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม นะคะ เป็นคนวาดฝันมีจินตนาการนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงด้วยนะคะ มีความคิดที่ลึกซึ้งนะคะ เวลาดาวจันทร์เนี่ยนะนะคะ ใครเกิดวันจันทร์แล้วได้รับอิทธิพลของดาวจันทร์ แล้วยิ่งใครนะ ตอนจุดเกิดนะคะ คุณมีดาวจันทร์เนี่ยทับนะคะ จะทับจะเล็งนะคะ อยู่หรืออยู่ในมุมที่ค่อนข้างส่งผลกับตัวคุณเองเนี่ย มีความคิดลึกซึ้งสุดๆนะคะ เข้าใจอารมณ์ของผู้อื่นได้เป็นอย่างดีเลย เป็นผู้ฟังที่ดีนะคะ เป็นคนให้คำปรึกษาคนอื่นได้ดี เพราะว่าคุณมีจิตใจอ่อนโยน แล้วก็เป็นคนจับจุดความรู้สึกของคนอื่นเนี่ยได้รวดเร็วมากๆ อย่างที่บอกเลย มีเด็กถือถ้วยขึ้นมาเนี่ย คืออุปนิสัยอย่างนั้นเลยนะคะ จนบางทีเนี่ยเอาความเครียดของคนอื่นนะ มาคิดมากเป็นของตัวเองเลยด้วยซ้ำนะคะ ความคิดของชาวคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยนะ จะเน้นไปทางจิตใจนะนะคะ มากกว่าเหตุผลนะนะคะ เพราะว่า เอ่อคนที่เกิดบางวันเนี่ยใช้เหตุผลนำความรู้สึก แต่ว่าคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ จะใช้ เอ่อความรู้สึกนำเหตุผล แต่ก็อย่างที่บอกเลยนะว่าขึ้นอยู่กับราศีหรือว่าลัคนาที่คุณเกิดด้วยนะคะนะ เอ่อ หรือบางครั้งเนี่ยนะ อ่า การตัดสินใจของคุณเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเหตุผลไง จนมีข้อผิดพลาดในบางครั้งได้นะคะ จะมีจินตนาการนะคะ เกี่ยวกับงานศิลปะดนตรีงานเขียนนะคะ ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะคะ เป็นคนที่ชอบใช้ความคิดอย่างเงียบๆนะคะ วิเคราะห์อย่างไม่เปิดเผยสักเท่าไหร่จนบางครั้งเนี่ย หลายคนจะคิดว่าคนที่เกิดวันจันทร์เป็นคนคิดมากนะคะ แบบโดยใช่เหตุนะคะ อืม บางครั้งก็อาจจะมีความแบบไม่มั่นใจในตนเองนะคะ อยู่ลึกๆเนี่ยเป็น perfectionist เหมือนกันนะนะคะ ทำอะไรก็จะต้องทำให้ประสบความสำเร็จนะคะ ไพ่ของการวางแผน ไพ่ไม้เท้าเนี่ย เห็นไหมคะ ขึ้นมาเกินครึ่งเลยนะคะ เวลามีไพ่ไม้เท้าขึ้นมาเนี่ย เป็นคนวางแผน เป็นคนที่เก็บมาคิดค่ะนะคะ เป็นคนทำอะไรโดยไม่มีแผนเนี่ยไม่ได้นะคะ อย่างเช่น เอ่อรู้อยู่แล้วว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยมันจะต้องมีงานประชุมแบบนี้มีการ present แบบนี้ถ้าไม่ได้วางแผนทำอะไรแล้วแบบวินาทีสุดท้ายเนี่ย คนที่เกิดวันจันทร์จะโลกแล้วนะคะจะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้นะคะจนมีความไม่มั่นใจเพราะว่าคุณเป็นคนไม่มีความมั่นใจอยู่ลึกๆนะคะในบางเรื่องต้องบอกว่าในบางเรื่องเท่านั้นไม่ใช่ทุกเรื่องจนทำให้คุณเนี่ยจะต้องเป็นคนวางแผนล่วงหน้านะคะอยู่เสมอค่ะ ชอบในความแบบ secure นะชอบในความปลอดภัยนะคะชอบในความมั่นคงไม่ชอบการเสี่ยงแบบไม่มีหลักมีการนะไปอะไรที่แบบฉันไม่เคยไปมาก่อนเราไม่ search หาข้อมูลล่วงหน้าอย่างเงี้ยจะไม่ใช่คนเกิดวันจันทร์เลยนะคะจะต้องทำอะไรมีแผนการอยู่เสมอคิดไว้แล้วว่าเฮ้ยวันนี้จะต้องไปที่นี่หาข้อมูลร้านนี้นะคะเพราะฉะนั้นเวลาไปทริปท่องเที่ยวเนี่ย ในกลุ่มเพื่อนใหญ่ๆนะลักษณะนะคะคนเกิดวันจันทร์เนี่ยก็จะวางแผนคิดไว้ล่วงหน้านะคะแล้วยิ่งถ้าคุณเป็นคนชาวกันนะคะกันย์พฤษภอะไรอย่างเงี้ยไม่วางแผนนี้ไม่ได้เลยนะคะเออแต่ถ้าสมมติว่าคุณเป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียเอาซะหน่อยแบบว่าชอบสถานการณ์แบบ คิดในวินาทีสุดท้ายอย่างเงี้ยนะคะสมมติคุณเป็นชาวธนูอย่างนี้นะคะคุณก็อาจจะแบบเออเดี๋ยวไปเสี่ยงเอาตายเอาดาบหน้าละกันนะคะอย่างนี้แต่ว่าอาจจะไม่ใช่คนที่เกิดธาตุดินนะคะพฤษภกันแล้วก็มังกรค่ะ ไม่ชอบเผชิญหน้านะคะหรือว่าประทะอารมณ์กับใครตรงๆนะคะอาจจะเป็นอย่างที่บอกเลยแคร์ความรู้สึกกับคนอื่นแล้วก็เป็นคนที่เป็นคนเรียบๆง่ายๆนะคะไม่ชอบที่จะเสียงดังโหวกเวกโวยวายสักเท่าไหร่จะเลือกใช้การนิ่งนะคะเพื่อรับมือมากกว่าจนบางครั้งเนี่ยคนที่คุณทะเลาะอยู่ด้วยแบบรู้สึกหงุดหงิดแล้วว่านิ่งนี่หมายความว่าอย่างไร <laughs> บอกมาสินะคะทะเลาะกันอยู่กับแฟนอย่างเงี้ยกับเพื่อนนะคะก็จะใช้ความนิ่งนะคะสยบความเคลื่อนไหวนั่นเองนะเออบุคลิกภายนอกนะคะเป็นคนสุภาพนะคะเรียบร้อยเนี่ยโอ้ยคนเกิดวันจันทร์ไพ่ไม้เท้าขึ้นมาเกินครึ่งเลยนะคะ เห็นอลิสรู้สึกว่าคนที่เกิดวันจันทร์นะเป็นคนที่อ่อนนอกแต่ภายในเนี่ยเข้มแข็งอืมนะคะอ่อนนอกแข็งในเนี่ยพลังงานนะทั้งเก้าไม้เท้าแล้วก็สิบไม้เท้าขึ้นมานะคะอดทนกับชีวิตสุดๆเลยนะคะในด้านความรักเนี่ยสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะเป็นคนรักจริงนะคะเป็นคนซื่อสัตย์แล้วก็ทุ่มเทให้กับรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะเป็นความรักที่ ชอบความรักที่ห่วงใยนะคะแสดงความรักแบบ ผ่านการแสดงออกมากกว่าคำพูดนะคะออกมา จนบางครั้งเนี่ยคุณจะมีอาการแบบไม่ค่อยมั่นใจสักเท่าไหร่ในการเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่ๆเพราะว่าเป็นคนที่กลัวกับการสูญเสียนะคะ หรือว่าการลาจากการโบกมือลาอะไรแบบนี้นะคะ ทุกลัคนาราศีนะคะ ทุกวันจันทร์อังคารพุธเนี่ยนะคะ มีข้อดีข้อเสียนะคะ ปนๆกันไป ไม่มีวันไหนดีที่สุด แล้วก็ไม่มีวันไหนนะ แย่ที่สุดนะคะ จุดแข็งนะคะของคนที่เกิดวันจันทร์กันบ้างนะคะ อย่างที่บอกเลยมีความอ่อนโยน มีเสน่ห์เนี่ยจากภายในนะคะ ไพ่เนี่ยคาถาเนี่ยนะคะ ขึ้นมาแบบนี้ สี่คาถานะคะ หกคาถาขึ้นมาด้วยนะคะ เข้าอกเข้าใจผู้อื่นเก่งนะคะ รักความมั่นคง รักษาคำพูดสุดๆเลยนะคะ มีจินตนาการที่ลึกซึ้ง มีความคิดที่ค่อนข้างลึกซึ้งมากๆในชีวิต แต่ว่าจะต้องมีข้อระวังนะคะ จุดที่จะต้องระวังเป็นคนแอบขี้กังวลนะคะ เก็บทุกอย่างมาคิดไว้อยู่ในใจ จนบางทีเนี่ยขาดความมั่นใจในตนเอง หรือว่าตัดสินใจค่อนข้างที่จะช้านะคะ แล้วก็เป็นคนที่ไวนะ เซนซิทีฟ นะคะ กับคำพูดบางคนคุณได้รับคำพูดแรงๆมาอย่างเงี้ยนะคะ บางคนก็อาจจะดีดออกจากหัวอย่างรวดเร็ว ว่าฉันไม่สนใจหรอกนะคะ คำพูดแย่ๆแบบนั้น แต่ว่าเป็นคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ เป็นคนเก็บมาคิดนะ แต่ว่า อายุก็มีส่วนนะเพื่อนๆนะคะ ถ้าคนมีประสบการณ์เยอะวันจันทร์อย่างนี้นะคะ เกิน สี่สิบห้าสิบ ขึ้นไป คุณอาจจะไม่ได้สนใจกับคำพูดเหล่านั้นเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าพื้นฐานคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยจะมักเก็บคำพูดของคนอื่นมาคิด แต่ก็ อยู่ภายใต้ใบหน้านิ่งๆ จะไม่ให้คนอื่นรับรู้ว่าฉันก็เจ็บปวดกับสิ่งที่เธอพูดมานะนะคะ เพราะว่าเป็นคนไม่แสดงออกนะคะ ด้วยคำพูดนะคะ ให้คนอื่นได้รับรู้ค่ะนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคนที่เกิดวันจันทร์นะคะ แล้ว ในแต่ละลัคนาราศีเนี่ยนะคะ จะมีลักษณะนะคะ แบบไหนบ้างหรือว่าความคิดความอ่านเอาคร่าวๆแล้วกันนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยนะคะ ในราศีเมษนะ ส่วนใหญ่นะคะก็จะเป็นคนดูภายนอกเนี่ยดูนุ่มๆนะคะ แต่ภายในเนี่ยโอ้โหมีแรงขับเคลื่อนมี passion เนี่ยค่อนข้างสูงมากๆเลย เพราะว่าราศีเมษเนี่ยเป็นชาวธาตุไฟสามารถปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์เนี่ยเบื้องหน้านะคะ ได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ แบบจิ้งจกเปลี่ยนสีเลยทีเดียวนะคะเนี่ยไพ่สองเหรียญนะคะ หมายถึงว่าการปรับตัวการ balance นะคะ สร้างความสมดุลให้กับชีวิตอย่างดีค่ะนะคะ แล้วก็ความคิดเนี่ย ด้วยความเป็นชาวเมษเนอะนะคะ เราก็เกิดวันจันทร์เนี่ยคิดเร็วตัดสินใจเร็วนะคะ แต่จะมีความอ่อนไหวอยู่ภายใน หรือว่ามีความไม่มั่นใจในตนเองเนี่ยอยู่ภายในจนบางครั้งเนี่ยคิดแทนผู้อื่นมากจนเกินไปจนเก็บมาคิดมากนะคะ ส่วนใหญ่นะ คนที่เกิดวันจันทร์แล้วก็ราศีเมษเนี่ยหน้าตามักจะอ่อนหวานแต่ว่าจะมีตาคมนะคะ ตาจะคมค่ะ วันจันทร์นะคะ ชาวพฤษภนะคะ จะมีรูปร่างหน้าตาที่ เขาเรียกว่าอะไรอะแบบตัวแน่นๆนะ <laughs> นะคะจะผู้หญิงผู้ชายแบบตัวแน่นนะคะเหมือนคนที่ออกกำลังกายแล้วแบบมันบึกอะเออนะคะ เอ่อเข้าใจที่อลิสพูดไหมเออคือไม่ใช่เป็นแบบอ่อนแอนอ่อนหวานอรชรแบบนั้นนะคะผู้ชายก็จะไม่ใช่รูปร่างคนที่ผอมกระรองนะนะคะผิวเนียนนะคะหน้ากลมๆนะคะแล้วก็เป็นคนที่มีตาเนี่ยยิ้มนะคะตายิ้มอยู่ตลอดเวลาต่อให้จะยิ้มไม่ยิ้มเนี่ยตาจะยิ้มนะคะบุคลิกอ่อนโยนค่ะพูดจาดีนะคะแล้วก็มีเสน่ห์แบบ ต้องมองหันมามองอีกรอบเออสวยนั่งหล่อดีนะน่ารักดีนะแต่เขาบอกเป็นคนสวยพิษนะคะหล่อพิษสวยพิษไม่ได้มองแวบแรกแล้วโอ้โหแบบน่ารักมีเสน่ห์แบบนั้นนะไม่ใช่นะคะ มียึดถือความมั่นคงนะคะในความรักความสัมพันธ์เนี่ยสูงมากๆเลยนะคะชาวพฤษภเป็นชาวธาตุดินค่ะนะคะรักครอบครัวมีความคิดที่เป็นระบบระเบียบแบบแผนแล้วก็รักสวยรักงามด้วยนะคะชาวพฤษภเนี่ยจะได้รับอิทธิพลของดาวศุกร์นะคะคุณมีดาวศุกร์เป็นดาวที่ประจำลัคนาราศีนะคะแล้วก็เกิดวันจันทร์อีกนะคะคือเป็นดาวความสวยงามเนี่ยทั้งสองอย่างเลยนะคะทั้งทั้งสองดาวเลยก็คือดาวจันทร์กับดาวศุกร์นะคะเพราะฉะนั้นน่ะจะเป็นคนที่รักสวยรักงามนะคะรักแบบความละเมียดละไมนะคะรักความสบายค่ะไพ่แปดดาบขึ้นมานะนะคะชาววันจันทร์เป็นคนที่คิดมากค่ะบางทีคิดวนเราไม่จบนะนะคะหรือว่าบางทีเนี่ยหลับไม่ลงนะคะเวลามีเรื่องอะไรที่คิดมากๆเนี่ยมักจะนอนไม่ค่อยหลับนะคะไพ่แปดดาบขึ้นมามาเรามาดูวันจันทร์นะคะกับราศีเมถุนกันบ้างนะคะ รูปร่างนะคะผอมเพรียวหน้าเล็กๆอืมนะคะเออมีอลิสมีเพื่อนคนหนึ่งเกิดเนี่ยวันวันจันทร์นะคะแล้วก็ราศีเมถุนเนี่ยน่าจะเล็กกว่าคนปกติทั่วไปเดี๋ยวสมัยนี้เขาพูดเล็กเท่ายุงเนาะเล็กเท่าฝ่ามือนะคะ ดวงตาเนี่ยจะกลมๆวาวๆนะคะมือไม้เนี่ยจะขยับอยู่ตลอดเวลาก็คือเป็นคนที่มีความคิดอยู่ตลอดเวลาในหัวนะคะ ราศีเมถุนเนี่ยได้รับอิทธิพลของดาวพุธเนาะนะคะดาวพุธเนี่ยเป็นดาวของการเจรจาการสื่อสาร ปฏิภาณไหวพริบนะคะความสามารถเนี่ยการคิดการพูดเพราะฉะนั้นเนี่ยหัวจะไปแล้วแต่บางทีปากขยับไม่ทันเพราะฉะนั้นมือก็จะต้องตามไปด้วยนะคะเป็นคนที่พูดเราต้องใช้มือไม้นะคะพูดเก่งยิ้มง่ายนะคะแล้วก็เปลี่ยนอารมณ์ไวนะคะบางทีแบบเออแล้วยิ่งเป็นชาวธาตุลมด้วยนะนะคะชาวเมถุนเนี่ยนะแล้วสัญลักษณ์ของคุณก็คือคนคู่นะคะบางทีเปลี่ยนอารมณ์ไวเปลี่ยนความคิดไวนะคะไม่ใช่ว่าเป็นคนไม่แน่นอนนะไม่ใช่นะคะเป็นคนที่คิดแล้วทำเลยค่ะเหมือนชาวธาตุลมนะคะแล้วก็เป็นคนช่างเจรจาเป็นคนที่มีไอเดียนะคะอยู่ตลอดเวลาเลยแต่บางครั้งเนี่ยเป็นคนที่ลังเลง่ายนะคะเปลี่ยนใจอะเปลี่ยนแต่ว่าบางทีเอ๊ะจะเปลี่ยนดีไม่เปลี่ยนดีนะคะมีความลังเลอยู่ในตัวค่ะ วันจันทร์นะคะกับราศีกรกฎนะคะ ราศีกรกฎเนี่ยมีดาวจันทร์เป็นดาวประจำลัคนาราศีอยู่แล้วนะคะ รูปร่างนะคะจะหน้าหวานนะคะ เสียงจะนุ่มๆ จะไม่ใช่เป็นคนที่เสียงแหลมนะคะ หรือว่าเสียงแหบพร่านแบบนั้นนะคะ ในตาเนี่ยออกจะแบบมีความเศร้าอยู่เล็กๆ แต่คุณไม่จำเป็นต้องเศร้านะ หมายความว่าในตาเนี่ยจะไม่ได้มีความแบบดุอยู่ข้างในนะคะ จะตาออกเศร้าๆ รูปร่างอวบๆนิดๆนะคะ ดูเป็นมิตรเข้าหาง่ายนะคะ มีอารมณ์ค่อนข้างจะเออจะแปรปรวนนิดนึงนะคะ ขี้หวงขี้สงสารนะคะ จิตใจเนี่ยเป็นแม่พระดีๆนี่เองนะคะ แล้วก็จำความรู้สึกได้ดีมากๆเลย จดจำในอดีตสิ่งที่เกิดขึ้นมา โอ้ยตอนเด็กนะ มีแบบนี้เคยเกิดขึ้นกับฉัน แล้วก็เป็นคนที่จำอะไรแล้วจำฝังใจมากๆนะคะ ใครเป็นเพื่อนกับคนที่เกิดชาวเป็นชาวกรกฎนะคะ แล้วก็เกิดวันจันทร์บ้างนะ คุณจะคุณจะรู้สึกว่าเพื่อนคนนี้เนี่ยมีอารมณ์ที่จะอ่อนไหวนะคะ มากเป็นพิเศษค่ะ เห็นอกเห็นใจผู้อื่นนะคะ คนเกิดวันจันทร์นะคะ ราศีสิงห์นะนะคะ เป็นคนที่สูงสง่า บุคลิกมีไหล่กว้างนะคะ แล้วก็มีผิวอะสองสี แต่ต่อให้จะสองสีนะ ก็จะค่อนไปทางขาวละเอียดนะคะ มากกว่าที่จะแบบผิวเข้มมากๆอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ เพราะว่ายังไงเสียคนที่เกิดวันจันทร์อิทธิพลดาวจันทร์เนี่ย ผิวจะละเอียดแล้วก็ออกไปทางขาวมากกว่าเข้มค่ะนะคะ บุคลิกดูภูมิฐานนะคะ มีฟอร์มนะคะ พูดจาเพราะนะ แต่ถ้าสมมติเป็นชาวสิงห์ล้วนเออ เดี๋ยวนะคะ มีเป็นชาวสิงห์เกิดวันอังคารอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าเกิดวันอาทิตย์เนี่ยอาจจะพูดจาแบบโผงผางเอาซะหน่อยนะคะ เพราะว่าเป็นธาตุไฟไงนะคะ ต้องการการเป็นที่ยอมรับนะคะ ต้องการความสำเร็จนะคะ เป็นคนที่คิดกว้างคิดแบบผู้นำนะคะ คนที่เกิดวันจันทร์ราศีกันค่ะนะคะ รูปร่างสูงโปร่ง ผิวเนียนนะคะ ตาจริงจังนะคะ แล้วก็ทำอะไรเป็นระบบระเบียบเนี่ย เป็นที่สังเกตว่าคนที่เกิดในเป็นชาวธาตุดินเนาะนะคะ พฤษภกันแล้วก็มังกรเนี่ย จะมีระบบการจัดการระบบความคิดที่เป็นระเบียบแบบแผนมากๆ จนบางครั้งเนี่ยยึดติดกับระบบมากซะจนเกินไป คือหมายความว่ามันจะต้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ยนะคะ ถ้าสมมุติว่าจากหนึ่งแล้วข้ามไปสิบกลับมาห้าอะไรแบบเนี้ยจะไม่ใช่คนที่เกิดธาตุดิน แล้วยิ่งเป็นคนที่เกิดวันจันทร์ด้วยนะ จะเป็นการคนที่ เอ่อกลัวกับการ เปลี่ยนแปลงหรือว่ากลัวกับการที่ผิดหวัง เพราะฉะนั้นเนี่ยเอา safe เข้าว่านะคะ อยู่ใน safe zone ดีกว่า ก็คือเป็นไปตามระบบ แล้วก็ยิ่งเป็นชาวธาตุดินด้วย อย่างที่บอกเลยค่ะ สุภาพแต่งตัวเนียบนะคะ เป็นคนเนี่ยชาวกันอยู่แล้วนะ แล้ววันจันทร์ด้วยคิดเยอะค่ะนะคะ คิดละเอียด คิดแล้วคิดอีกนะคะ จะซื้อของแต่ละอย่างเนี่ยแหมคนคนอื่นแบบหยิบแล้วก็จ่าย แต่ว่าชาวกันเนี่ยนะ บางทีไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องแพงไม่แพงนะ จะซื้อดีไม่ซื้อดี ซื้อไปแล้วยังไงต่อนะคะ แล้วก็กลับวนคิดใหม่นะคะ คือเป็นคนแล้วก็เป็นคนตรงไปตรงมานะคะ ชอบแก้ปัญหาให้กับคนอื่นนะคะ แล้วก็ มีแบบความจุกจิกอยู่นิดนึงนะคะอืมแล้วก็วันจันทร์นะคะ ราศีตุลค่ะนะคะ ตุลนะคะ มีดาวศุกร์นะคะ เป็นดาวประจำลัคนาราศีดาวจันทร์นะคะ สองดาวนี้เป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับความสวยงาม ความมีเสน่ห์ค่ะ เพราะฉะนั้นใบหน้าจะอ่อนหวานยิ้มสวยนะคะ มากๆเลย แล้วก็มีรูปร่างที่กลมกลึงนะนะคะ จะไม่ได้มีกระดูกแบบโผล่มาเนี่ยให้ให้เห็นชัดเจนนะนะคะ มีสะโพก ถ้าเป็นผู้หญิงก็สะโพกกลมๆนะคะ ถ้าเป็นคนผู้ชายเนี่ยก็จะแบบกลม มีความกลมของตัวมากกว่าที่จะเป็นคนตัวแบนๆนะคะ แต่งตัวเก่งเนี่ยนะคะ ราศีตุลเนี่ยเป็นหนึ่งในสามลัคนาราศีที่แต่งตัวเนี้ยบ แต่งตัวเก่งนะคะ มีการ mix and match ที่แบบดีมากๆเลยนะคะ สุภาพมารยาทดี เป็นคนช่างเลือก คัดสรรนะสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้ชีวิตโดยเฉพาะเรื่องความรักนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เกิดวันจันทร์แล้วก็ราศีตุลด้วยนะ มีคนเข้ามาจีบไหมมี แต่ว่าคัดสรรไม่เลือกนะคะ ไม่เลือกอยู่นั่นเองนะคะ แล้วส่วนใหญ่ก็ราศีตุลเนี่ยแหละ วันจันทร์ก็บ่นเมื่อไหร่ฉันจะมีแฟนสักทีนะคะ ชอบความสมดุลนะคะ รักความยุติธรรมนะคะ ไพ่ของชาวตุลเนี่ยก็คือไพ่ Justice ที่เป็นไพ่ของตาช่างนะคะ รักความสมดุล รักความยุติธรรมนะคะ มีเหตุผลในการตัดสินใจนะคะ มากๆเลย อย่าง ถ้าคนเกิดวันจันทร์เนี่ย คุณจะใช้อารมณ์นำเหตุผลในการตัดสินใจ แต่ถ้าคุณมีชาวตุลเป็นคนเกิดราศีตุลหรือว่าลัคนาตุลนะ ก็จะมีความแบบมีเหตุผลขึ้นมาด้วยนะคะ เป็นคนไม่ชอบความขัดแย้งค่ะ วันจันทร์ราศีพิจิกนะคะเนี่ยราศีพิจิกนะคะ ได้รับอิทธิพลของดาวอังคารนะคะ ต่อให้คุณเป็นชาวธาตุน้ำก็จริงนะคะ แต่พิจิกส่วนใหญ่จะเป็นน้ำเดือดนะคะ หรือว่ามีคนคอมเมนต์มาไม่จริงค่ะ ชาวพิจิกเป็นน้ำกรดนะคะ ไม่ใช่น้ำเดือดนะ มีใบหน้าที่ตาเข้มนะคะ หรือว่าถ้าเป็นคนผู้หญิงเนี่ยจะชอบทำอะไรกับตานะคะ เวลาแต่งหน้าหรืออะไรเนี่ยจะเน้นตามากเป็นพิเศษนะคะ มากกว่าปากมากกว่าแก้ม คุณผู้ชายเนี่ยก็จะมีสายตาที่คม ค่อนข้างที่จะ คมนะคะ ไม่ใช่กลมนะ คมนะคะ หรือว่าขนตาที่ยาวนะคะ ใบหน้าเรียวนะคะ ใบหน้าเรียว แล้วก็มีเสน่ห์แบบลึกลับนะ คิดอะไรอยู่นะคะ มีแววตาที่ค่อนข้างแบบ เอ่อ ลึกลับอยู่นะคะ เพราะว่าเป็นชาวสกอร์เปียนชาวพิจิกนะ บุคลิกจะเงียบสุขุมนะคะ ดูเหมือนจะเย็นชา เหมือนแบบเป็นคนซึนๆนะคะ อึนๆ เย็นชา แต่ว่ามีความจริงใจมากๆเลยนะคะ ต่อสู้เพื่อคนอื่นได้เสมอๆเนี่ย รักความยุติธรรมนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความคิดลึกซึ้งนะคะ มากๆ เด็ดขาดนะคะ คิดอะไรแล้วเนี่ย โอ้โห จำฝังใจเลยนะคะ ถ้าใครทำให้เจ็บนี่นะจำแล้วจำอีกนะคะ ไม่ยอมลืมเลย แล้วแบบตายไปไม่เผาผีกันเลยนะคะ มองเกมขาดนะ อืม นะคะ รู้ว่าคนไหนมาดีมาร้ายนะคะ แล้วก็จะ แล้วก็เป็น คนเกิดวันจันทร์ด้วยนะ จะไม่ยอมเปิดใจให้กับใครง่ายๆนะคะ จีบคนที่เกิดวันจันทร์ราศีพิจิกเนี่ยค่อนข้างที่จะยากนะคะ วันจันทร์นะคะกับชาวธนูแล้วนะคะ ชาวธนูเป็นชาวธาตุไฟนะคะ แต่ว่าจะมีความเป็นไฟที่แตกต่างจากชาวสิงห์นะคะกับชาวเมษนะคะ ชาวธนูเนี่ยเป็นนักเดินทางนะคะของกาลเวลาเป็นนักเดินทางที่เป็นคนไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่ง่ายๆไพ่ประจำชาวธนูเนี่ยก็คือไพ่ Temperance นะคะที่มีน้ำเนี่ยไหลจากอีกถ้วยหนึ่งไปอีกถ้วยหนึ่งคือชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงระหกระเหินมีการเดินทางนะคะไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่ไม่ชอบอะไรที่มันซ้ำซากจำเจเป็นคนขี้เบื่อนะคะเพราะฉะนั้นความคิดเนี่ยเป็นคนคิดไกลนะคะแต่ว่าพอคุณเกิดวันจันทร์ด้วยเนี่ยก็จะมีความแบบชอบความสีเขียวอยู่นิดนึงนะคะคิดไกลอยากทำนู่นอยากทำนี่เป็นคนรักอิสระก็จริงแต่ว่าก็จะมีการวางแผนนะคะมากกว่าถ้าคุณเป็นชาวธนูอย่างเงี้ยแล้วอาจจะเกิดวันอื่นๆนะคะก็อาจจะคิดแล้วทำเลยนะคะอย่างรวดเร็วนะคะชอบเรียนรู้นะคะชอบทำอะไรที่มีสาระนะนะคะหรือว่าเชื่อในเรื่องของจิตวิญญาณมากๆเลยนะคะมีความศรัทธาในเรื่องอะไรแล้วเนี่ยก็จะศรัทธามากๆนะคะบุคลิกร่าเริงเนี่ยโดยเฉพาะเป็นชาวธนูด้วยนะร่าเริงใจกว้างนะคะเป็นมิตรนะคะกับทุกคนค่ะชาวธนูเนี่ยส่วนใหญ่เอาส่วนใหญ่ละกันนะคะข้างล่างเนี่ยจะยาวกว่าช่วงบนนะคะใบหน้าผ่องนะคะแล้วก็สดใสค่ะท่าทางเนี่ยปราดเปรียวแล้วก็ว่องไวนะคะแล้ววันจันทร์นะคะกับชาวมังกรค่ะมากับชาวธาตุดินมังกรนะคะสงบนะคะด้วยท่าทางเนี่ยค่อนข้างเป็นคนสงบนะคะผิวจะเข้มขึ้นมานิดนึงนะถ้าเป็นชาวมังกรนะคะแล้วก็มีใบหน้าที่สุขุมแล้วก็นิ่งๆชาวลัคนาราศีไหนในสิบสองลัคนาราศีเนี่ย ที่เดาใจยากที่สุดไม่รู้ว่าคิดอย่างไรชอบไม่ชอบนะคะหรือว่าเอ๊ะเขาโมโหเขาจะดีกับเราไหมแล้วก็เดาใจยากมากๆที่สุดเลยนะคือชาวมังกรนั่นเองนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกเลยตาก็จะไม่แสดงออกทางความรู้สึกว่าชอบไม่ชอบแล้วก็คล้ายๆกับเป็นเสือยิ้มยากนะต่อให้จะดีใจสักเท่าไหร่นะคะชาวมังกรก็จะแบบ อมยิ้มนิดๆนะคะจะไม่ยิ้มแบบฉีกกว้างหรือว่าหัวเราะแบบเห็นฟันสิบสองซี่อะไรแบบนั้นนะคะบุคลิกจริงจังนะคะสุภาพครึ้มๆนะคะไม่แสดงออกค่ะความคิดเนี่ยนะของชาวมังกรเกิดวันจันทร์นะคะ จะไม่คิดอะไรสั้นๆนะคะแบบ คิดวันนี้พรุ่งนี้ไม่ใช่นะคะเป็นคนที่ชอบการวางแผนในระยะที่ยาวมากๆเลยนะคะทำอะไรจะต้องมีแบบแผนนะคะจะต้องแบบใช้ชอบความมั่นคงนะนะคะทำอะไรมีเป้าหมายเพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่ค่อยเหมาะกับอะไรที่ มีการเปลี่ยนแปลงหน้างานอย่างรวดเร็วนะคะ คนที่เกิดชาวมังกรนะคะ จันทร์นะคะ ราศีกุมค่ะนะคะ ราศีกุมเนี่ยได้รับอิทธิพลของดาวราหูนะคะ มาดูกัน จะเป็นคนที่มีสายตาแบบ เหมือนกับเป็นนักปราชญ์นะนะคะเอ่อตอนเด็กๆนะ คุณอาจจะได้รับคำพูดนี้ โอ้ยแววตาแหลมจังเลยนะคะ ดูฉลาดมากๆเลยนะคะ ตานี่แบบนิ่งๆนะ หรือเอ่อแต่ว่าจะมีความฉลาดอยู่ในแววตานะคะ เหมือนคนที่มีภูมิมีความรู้มากๆนะคะ รูปร่างมักจะสูงนะคะ สูงโปร่งนะคะ สูงโปร่งแต่ละคนก็ไม่เท่ากันนะ แต่ว่าจะไม่ได้แบบตัวเล็กๆนะคะ เออ หรือว่าแบบเก้งก้างซะจนเกินไปไม่ใช่ ยังมีความสมส่วนอยู่ แต่จะมีความสูงโปร่งค่ะนะคะ ท่าทางเป็นมิตรแต่ว่ามีความเป็นโลกส่วนตัวสูงมากๆเลยนะคะ ชาวกุมเนี่ยเป็นหนึ่งในสามลัคนาราศีนะคะ ที่มีความเป็นโลกส่วนตัวสูงมากๆนะคะ จะมีความคิดนอกกรอบนะคะ เป็นตัวของตัวเองค่ะ ไม่ตามกระแสนิยมนะคะ วันจันทร์สุดท้ายแล้วนะคะ กับราศีมีนค่ะ รูปร่างนะคะ หน้าตาเนี่ยหน้าหวานนะคะ ในตาฝันนะคะ แล้วก็มีผิวนุ่มๆ หน้าทนุถนอมมากๆเลยนะ เพราะฉะนั้นนะคะ ผู้หญิงผู้ชายที่เป็นชาวมีนแล้วก็วันจันทร์ด้วยนะ ส่วนใหญ่คนจะหลงรักตกหลุมรักนะ เพราะด้วยความที่มีเสน่ห์บางอย่าง มีความอ่อนโยนอยู่ในแววตานะคะ เป็นคนที่มีหน้าตาออกไปทางน่ารักกลมๆนะคะ มากกว่าหน้ายาวๆ หรือว่าหน้ามีสันนะคะ พูดเบาละมุนละมุนนะคะ รักความโรแมนติก ชอบความรักแบบโรแมนติกนะคะ แล้วก็มีลางสังหรณ์ที่แม่นยำมากๆเลยค่ะ คนที่เกิดราศีมีนนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เกิดวันจันทร์ด้วยเนี่ย ให้ความสำคัญกับความรักมากๆเลยนะคะ เป็นคนที่ให้ความรักนำทางชีวิตเลยนะคะ วันนี้คร่าวๆนะคะ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ค่ะนะคะ ตรงไม่ตรงมาคอมเมนต์กันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ